สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีซ่อนแอปสำหรับมือถือ vivo y02 ปี 2022 นะครับ เป็นvivo ตัวใหม่นะครับสำหรับ y02 นะครับ ก็สเปคก็โอเคนะครับรุ่นนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะไป ดูวิธีการซ่อนแอปนะครับของ vivo y02 2022 กันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เรามาที่ตรงนี้เลย iManager ตรงนี้นะครับ ที่เขียวๆนี่นะครับ ให้เราทำการนะครับกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ กดคลิกเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมมาคลิกที่เครื่องมือนะครับ เครื่องมือ utility นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วให้ท่านผู้ชมไปคลิกที่ การเข้ารหัสแอปนะครับ การเข้ารหัสแอป ตรงนี้นะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ การเข้ารหัสแอป คลิกเข้าไป ทีนี้เราก็ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ โดยที่เรา รหัสผ่านหน้าจอเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ารหัสก่อนนะครับ สักครู่ โอเค เมื่อเราเข้ารหัสป้อนรหัสเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอหน้านี้เลยนะครับ การซ่อนแอปนะครับ เห็นครับไม่ยากใช่ไหมครับ การซ่อนแอปนะครับ เราก็กดคลิกเข้าไปที่การซ่อนแอปได้เลยนะครับ เมื่อเรา จะซ่อนแอปไหนนะครับ ให้เราติ๊ก เลยนะครับ ให้ติ๊ก ปุ่มสวิตช์ได้เลยนะครับ สมมติผมจะ ซ่อน TikTok นะครับ ผมก็จะปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ปิด ก็จะขึ้นว่าแอปจะปิดตัวลงเมื่อแอปถูกซ่อนเป็นครั้งแรก หรือเมื่อถูกซ่อนอัตโนมัติหลังจาก ใช้อย่าลืมบันทึกข้อมูลของคุณนะครับ เสร็จแล้วเรากดตกลงนะครับ แล้วเมื่อเราจะปิดแล้วก็มาปิดตัวนี้เหมือนเดิมเข้ามาเหมือนกันนะครับ เข้ามาที่ ตัวแรกที่เราจะทำการซ่อนเหมือนกันนะครับ แอปอื่นก็ทำเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็น จะซ่อนอันไหนก็ แค่กดสวิตช์ก็สามารถซ่อนได้แล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับการซ่อนแอปมือถือ vivo y02 2022 นะครับ ก็เป็นวิธีที่ไม่ยากนะครับ ทีนี้ซ่อนแอปอย่างไรและเมื่อไหร่นะครับเราก็มีให้หมดนะครับ ตัวนี้เราก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับ ซ่อนเมื่อล็อกหน้าจอ ซ่อนเมื่อออกนะครับ ตัวนี้เราก็จะสามารถนำมาเลือกได้นะครับ ว่าจะเปิดปิด ได้หรือไม่แอปไหนนะครับ โดยซ่อนแอปอัตโนมัติเมื่อล็อกหน้าจอนะครับ ซ่อนเมื่อออกซ่อนแอปโดยอัตโนมัติเมื่อออกจากอินเทอร์เฟซแอปนะครับ ซ่อนหลังจากทำงานในเบื้องหลังเป็นระยะเวลาหลังจาก 5 นาที ก็อยู่ที่เราต้องการนะครับท่านผู้ชมจะเลือกแบบไหนนะครับ ก็ไปเลือกทำกันดูนะครับ สำหรับ vivo y02 2022 นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ